สวัสดีครับท่านผู้ชม ผมทนาย Pudit นะฮะ เราห่างหายกันไปนานพอสมควรเนื่องจาก ภารกิจงานคดีค่อนข้างจะแน่น แล้วก็ ว่าความอยู่ในกรุงเทพตลอด วันนี้มีโอกาสมา ทำคดี ที่ต่างจังหวัดจังหวัดหนึ่งนะฮะ ก็พอมีเวลาเหลือนิดนึงการตอบคลิปหลายท่านที่สอบถามเข้ามานะฮะ โดยเฉพาะเรื่องของลิขสิทธิ์ นะฮะ ก็ในเรื่องของลิขสิทธิ์เนี่ยฮะ มันมีประเด็นอยู่2ประเด็น ที่อยากจะมา สื่อสารกันในวันนี้ก็คือว่า ไอ้ตัวภาพถ่ายหรือตัวผลงานวิดีโอเนี่ย ที่มันไม่มีลายน้ำเนี่ยเจ้าของผลงานผลิตแล้วไม่มีลายน้ำเนี่ย แล้วการที่คนอื่นเอาไปใช้เนี่ยละเมิดไหม ผิดพรบลิขสิทธิ์ไหมนะฮะสามารถดำเนินคดีได้ไหมประเด็นหนึ่ง อีกประเด็นหนึ่งในเรื่องของการข้อความเข้าไปสอบถามกับ ในส่วนของคนที่ละเมิดลิขสิทธิ์เราอะ ควรทำหรือไม่อย่างไรนะฮะก็ในคลิปนี้ก็จะมีคำตอบนะฮะ ประเด็นแรกนะครับย้อนมาคือว่า เรื่องของการมีหรือไม่มีลายน้ำต้องเรียนอย่างนี้ก่อนคือเวลาเราดำเนินคดีไม่ว่าโดยการแจ้งความหรือฟ้องคดีเองก็ตามเนี่ย ในส่วนของ การนำสืบหลักก็คือว่าการเป็นเจ้าของผลงาน นี่การเป็นเจ้าของผลงานบางท่านก็อาจจะนิยมใส่เป็นลายน้ำเอาไว้ บางท่านอาจจะนิยมคาดเป็นลายแบบลิขสิทธิ์เอาไว้ หรือบางท่านอาจจะแบบไม่ได้ ใช้ลายน้ำนะฮะต้องบอกว่าทุกแบบนะฮะถือว่าผู้สร้างสรรค์หรือผู้ถ่ายทำขึ้นมาเนี่ยเป็นเจ้าของผลงานชิ้นนั้นว่าจะเป็นคลิปวิดีโอคลิปสั้นคลิปยาวหรือเป็นภาพถ่าย นะฮะ ดังนั้นการดำเนินคดีเนี่ย ก็ไม่จำเป็นจะต้องเป็นภาพที่ทำลายน้ำเอาไว้ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่อยากจะสื่อสารไปถึงคนที่ใช้ภาพของท่านอื่นเนี่ยจริงๆท่านอื่นที่เขา สร้างภาพเอาไว้มันจะเป็นเรื่องของอาหาร สินค้าบริการสถานที่ท่องเที่ยวพวกนี้ เราก็ไม่ควรที่จะนำไปใช้โดยที่ไม่รับอนุญาตเพราะมีความสุ่มเสี่ยงทั้งคดีแพ่งคดีอาญามีทั้งโทษปรับโทษจำคุกแล้วก็ค่าเสียหายทางแพ่ง ดังนั้นเนี่ยการที่เรานำภาพของคนอื่นที่ไม่มีลายน้ำเข้าไปใช้เนี่ยจริงๆก็ ละเมิดกฎหมายและผิดกฎหมายว่าด้วยลิขสิทธิ์แล้วเจ้าของผลงานเจ้าของภาพเขาสามารถที่จะดำเนินการฟ้องร้องเราได้ทั้งทางแพ่งทั้งทางอาญานะฮะอันนี้ก็เป็นประเด็นแรกที่ว่าจะมาสรุปกันคือ ภาพ ไม่มีลายน้ำคลิปวิดีโอไม่มีลายน้ำก็สามารถดำเนินคดีลิขสิทธิ์ได้ดังนั้นจึงต้องระมัดระวังในส่วนนี้ ประเด็นต่อมาการ inbox ข้อความไปสอบถามจะทำยังไงดี นะฮะตรงนี้ในส่วนของผมในวิธีการทำงานเนี่ยก็คือว่าเราจะไม่ได้ออกหนังสือทวงถามหนังสือโนติสหรือจะ inbox อะไรก็ตามแต่ว่า เราจะใช้วิธีก็คือว่า เราจะดำเนินคดีเลยเพียงแต่ว่าเราจะต้องหาไทม์ไลน์จิ๊กซอว์เนี่ยให้ครบว่าหนึ่ง ผลงานเนี่ยเป็นของเราจริงมี รายละเอียดมีประวัติการสร้างสรรค์ผลงานมี ต้นฉบับอยู่นะสองคนที่ละเมิดผลงานเราเนี่ยมีตัวตนจริงๆนะฮะไม่ใช่เพจอวตารหรือเพจที่ปั้นไลค์ นะและ3เขาเอาไปใช้เพื่อทางการค้า นะฮะซึ่งรายละเอียดผมได้บอกไว้ในคลิป ตอนก่อนๆแล้วว่าวิธีการค้นหาตัวตนทำอย่างไรนะฮะก็จะขอไม่พูดซ้ำในคลิปนี้ดังนั้นเนี่ยต้องเรียนว่าการที่จะมีการบอกกล่าวทวงถามหรือไม่อย่างไรเนี่ยไม่เป็นเงื่อนไขในการฟ้องคดีเพียงแต่ว่าในบางรายที่ไม่ได้ตั้งใจที่จะอยากจะดำเนินคดีเขาก็อาจจะข้อความ inbox ไป แจ้งเขาให้เขาเอารูปเราออกแบบนี้ก็ได้นะฮะแต่ว่าการจะทวงถามก่อนการจะ inbox ไปแจ้งก่อนไม่ได้มีผลให้เป็นเงื่อนไขในการดำเนินคดีแต่อย่างใดสำหรับผมเองดำเนินคดีก็พอรับข้อมูลจากลูกค้ามาทั้งหมดประมวลวิเคราะห์ร่างคำฟ้องเรียบร้อยแล้วก็จะดำเนินการยื่นฟ้องเลย นะฮะก็หวังว่าประเด็นนี้ก็จะเป็นประโยชน์กับเจ้าของผลงานและผู้ที่กำลังจะ ไม่ทราบและไปละเมิดผลงานนะฮะก็ต้องระมัดระวังว่าภาพที่เป็น ลิขสิทธิ์ที่เขาผลิตเองเนี่ยแม้จะมีหรือไม่มีลายน้ำเนี่ยเราก็ไม่สามารถนำมาใช้ได้นะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากนะฮะเดี๋ยวตอนต่อๆไปผมจะพยายาม ตอบแล้วก็อัดเป็นคลิปวิดีโอนะฮะมาให้ท่านผู้ชมที่ติดตามได้ฟังกันนะฮะก็สำหรับวันนี้ผมทนาย Pudit ต้องขอลาเท่านี้ก่อนขอบคุณมากครับ